สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มีคนขอมานะคะว่าให้หยิบสกุชี่ดูหน่อยบีบสกุชี่อะไรก็ได้ให้ดูหน่อย เราก็เลย บีบให้ดูเลยนะ อย่างแรกก็จะเป็นปังปูมา
โอ้โห เจ้าแควก ในที่สุดเราก็จับแกได้
ร้อนมาก ครับ นิ่มนะ ชอบอะรัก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 ปังปูมา มาก แล้วก็จะเป็นแผ่นบัน แล้วก็เป็น โรตีโดดนะคือชอบมากแท็กทำเองนะคะ ดินนะ บางแผ่น ขอโทษที่มันมีถุงนะ แล้วก็จะเป็น ตัวฟู ต้องให้เหมือนกัน ก็จะเป็นบัสบานนะคะ พี่ก็ทำให้ดูแล้วนะ พี่รีบหนึ่งร้อน แอร์วันนี้ไม่ได้เปิด แอร์ไม่ได้เปิดนะจ๊ะ ใครอยากขออะไรก็เม้นเลยนะ ไม่แม่นะ อันนี้ไม่รู้ว่าบีบยังแต่
ชีวิตมากมาย รวมทั้งเหล่าเอเลี่ยนสุดโหด แต่มีเขาคนนี้คอยปกป้องคุณให้พ้นเหล่าวายร้ายอันตรายจากนอกโลก เขาก็คือ
โดนทำภาพขยับให้
ร่วมตะลุยความมันกับสารพัดท่าไม้ตายกับเล่น
ทำเป็นนะ
แค่บ๊ายบาย เพิ่งไปตอบแชทมานะคะ ก็ มีคนขอมาว่า พี่คะขายสกุชี่หน่อยเออพี่ไม่มีสกุชี่จะขายอ่ะ คือเนี่ย แบบเนี้ย พี่ก็ชอบใช่ป่ะเออ พี่ก็ชอบอยู่ดี นี่ สนใจก็ add ไลน์มาเลยนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ บ๊ายบาย